อ่าสวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งฮะ วันนี้ก็วันที่สี่แล้วเนาะ อันนี้คลิปของ Altcoin ขณะนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาที มา เริ่มกันที่พี่ใหญ่แห่ง Altcoin เป็นไงบ้างวันนี้ โอ้ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ครับ เฮ้ย น่าสนใจนะ เพราะว่าตอนนี้ครับ Bitcoin เขาพยายามเหย่งนิดนึงเหมือนกัน แล้วก็ Ethereum พี่ใหญ่แห่ง Altcoin ก็มีการเหย่ง และทั้งสองทั้งสองเหรียญนะครับ มีการติดเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมง ทั้งคู่ ถือว่าเจอของหนักพอตัวเหมือนกันนะครับ ก็อย่าง Ethereum ตอนนี้ครับ ยังอยู่ในโซนสีเหลืองที่เราวิเคราะห์กันไว้ในอดีตนะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตปรับโซนให้ เพราะว่ารู้สึกว่าอาจจะมีการแข็งตัวขึ้นนะ อืม ได้แถวโซนนี้น่าสนใจ ทำไมถึงน่าสนใจ เพราะว่าแถวๆนี้มันจะเป็นเนื้อของอดีตนิดนึงครับ จริงๆแถวนี้ได้ด้วย เส้นนี้มันเป็นเส้นในอดีตของ Weekly ของ Ethereum นะฮะ แถวๆ หนึ่งพันสี่สิบสองจุดสองสาม ดอลลาร์ แถวๆนี้มันจะเป็นไส้เดิมในอดีต ถ้า Daily อาจจะมีนัยยะด้วย เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดู อ่า ใช่ครับ Daily ก็มีนัยยะ มีการติดเนื้อ มีการติดเนื้ออยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สอง ช่วง ติดไส้อีกหนึ่ง ก็เป็นสามช่วงนะ ถือว่าแข็งช่วงนี้ เส้นนี้ เส้นนี้หมายถึงเส้นนี้น่าจะแข็ง น่าจะพอต้านเขาไว้อยู่ เพราะฉะนั้นก็ขยับขึ้นมาโซนนี้ได้ครับ อ่า อ่า เลขสวยครับ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ ดอลลาร์ครับ Stop Loss วันนี้ที่น่าสนใจนะครับ อ๋อ ไม่ใช่ อ่า ใช่ใช่ ถูกต้อง <laughs> ลืมไป เดี๋ยวขอด้านบน ด้านบนติดเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้ครับ อ่า โซนนี้ได้ เป็นโซนที่เขาควรจะติดอยู่นะครับ อืม indicator ก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวเราดูโซนสี อ่า ดู indicator ก่อน indicator วันนี้ของ Ethereum Time Frame สี่ชั่วโมง มีการเย่ง โอ้ อยากจะแทงทะลุ Bollinger เลยเหรอ อ่า โซน Bollinger นะครับ ตอนนี้มีการสัมผัสรอบที่สอง อืม ถ้าหากตลาดมันมีข่าวดีมันอาจจะพาให้ Ethereum ขึ้นต่อได้นะครับ อืม เพราะว่าเมื่อไหร่ที่แตะ Bollinger แล้วอ่ะเขามี มีความอยากอยากที่ว่าแบบจะเบรกขึ้นต่อ เวลาที่ Bollinger แคบเนี่ย จริงๆช่วงเนี้ยแคบมาก นี่ช่วงนี้ แต่ว่าสัมผัสครั้งที่หนึ่ง เขาก็ขยาย Bollinger ให้ใหญ่ขึ้นละ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัมผัสครั้งที่สอง ตอนนี้ Bollinger ก็พอตัวครับ ก็คือไม่ได้เล็กไปไม่ได้ใหญ่ไป ถ้าเขาเบรกขึ้นไปสูงๆได้อะจะสวย โอเค ส่วน Stochastic อาร์ เอส ไอ วันนี้ครับ มีการพยายามตัดขึ้นไปเมื่อตอน สิบเก้านาฬิกา ก็น่าสนใจ อาจจะนักลงทุนหลายๆคนอาจจะเริ่มมีความมั่นใจขึ้นเล็กน้อยในการที่ว่า เฟดอาจจะยังไม่ได้มีผลอะไรมากมายหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เริ่มมีการเย่งนะ นี่เกือบจะใกล้จะเป็นสัญญาณครับ เมื่อไหร่ที่ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นเหนือศูนย์ เส้น เอ็ม เอ ซี ดี เหนือศูนย์เนี่ย เขาก็จะเติมกันละ นะครับ นักลงทุนบางคนนะ ใช้ว่าบางคนไม่ใช่ทุกคนเขาจะเติมนะครับ เพราะว่าเขาจะเล่นตาม สอง เอ็ม เอ ก็จะมีโอกาสเติมกันได้ โอเค โซนสีแดงในรอบนี้ ถ้าหาก ย่อลงมา ไม่อยากให้หลุด หนึ่งหมื่น เอ๊ะ ขออภัยครับ หนึ่งพัน ไม่อยากให้หลุด หนึ่งพัน ดอลลาร์นะ อีเธอเรียม โอเค โอ้โห โซนสีแดงพอดี ได้ครับ ก็วันนี้ stop loss ที่มีความน่าสนใจคือ หนึ่ง หนึ่งพันสี่สิบ ดอลลาร์ ส่วนโซนสีเขียว ได้ครับ โซนนี้ เดี๋ยวเส้น เอ็ม เอ สองร้อย เขาจะย่อลงมารับละ เพราะฉะนั้นเอาโซนนี้ก่อน เพราะว่าถ้าหากกรณีที่เขาสามารถขึ้นได้ เขาเบรกเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ เขาจะ sideway เล็กๆ ขึ้นไปเปี้ยง อ่า แล้วกลับลงมา จะต้องติดเส้น เอ็ม เอ สองร้อย เดี๋ยวเขาจะย่อลงมารับ นะ ไม่ใช่ย่อลงมารับ ย่อลงมาต้าน <laughs> ไม่ให้ขึ้น นะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสครับที่เขาจะอยู่ในโซนสีเขียวก็ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ ไม่น่าจะแทงเกินนี้มากนัก อาจจะมีสะบัดไส้ไปแถวแถว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ได้ เพราะว่าเส้น เอ็ม เอ สองร้อย เขาจะรอต้านไว้อยู่ นะครับ อีเธอเรียมประมาณนี้ ถือว่าน่าสนใจ ใน Time Frame Daily ก็มีสัญญาณในการอยากจะ sideway sideway แบบที่ว่าแข็งนะ เพราะว่ามีการเหนือเส้น เอ็ม เอ สิบสี่ ครับ นะ อาร์ เอส ไอ เหนือเส้น เอ็ม เอ สิบสี่ Stochastic อาร์ เอส ไอ มีการทำท่าอยากจะตัดกัน ถ้าหากตัดกันแล้วขึ้นได้เนี่ยสวยเลย Histogram ว่าไงบ้าง Histogram ก็มีการเปลี่ยนสีเติมของ Volume นิดนิดหน่อยแล้วครับ ก็เริ่มกำลังพยายามฟอร์มทรงใหม่ นะ โอเค ประมาณนี้ครับของ Ethereum ปะต่อมา เอ ดี เอ ครับ โอ้โห หลายตัวติดเส้น เอ็ม เอ สิบ เอ็น เอ M เอ็ม เอ ห้าสิบ ทั้งคู่ ไม่ใช่ทั้งคู่สิหลายตัวแล้ว สามตัวแล้วเนาะ วันนี้ที่เราดูนะครับ อืม โอเค เพราะฉะนั้น สำหรับโซนสีเหลืองวันนี้เราต้องออกให้เร็วขึ้น ในการป้องกันความเสี่ยง อ่า โซนนี้โซนสีเขียวเอาไว้ข้างบน โซนสีเหลือง ผมว่าน่าจะได้โซนประมาณนี้ เพราะว่าวันนี้ เอ ดา เขามีข่าวดีครับ เขามีการที่ว่า อ่า วาซิล วาซิล hard fork เขาไป run อยู่บน testnet แล้วเขา เขาเหมือนกับว่าใช้งานได้แล้ว เขาพร้อมที่ใกล้จะขึ้นมาอัพบน mainnet นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีของ เอ ดา หรือว่า Cardano นั่นเองนะครับ ขอดูหน่อยนะ อืม ได้ เอาโซนนี้ไป โซนนี้มีความน่าสนใจครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราจะไปรอออกแถวเส้นสีแดง ที่เราลากมาตั้งแต่ weekly เนาะ มันจะช้าไป เพราะว่าวันนี้เขาเริ่มแข็งตัวครับ ก็คิดว่าแถวแถว ศูนย์จุดสี่สี่แปด ดอลลาร์เนี่ย เป็นการ stop loss ที่มีความน่าสนใจนะ โอเค ส่วน indicator วันนี้ อาร์ เอส ไอ ก็เริ่มสวยครับ เพราะว่ามีการยก high ละ ยก high ยก low แต่ตอนนี้ low ยังไม่ confirm ครับ เขายังย่อ low ได้อีกโดยที่ว่า low ห้ามต่ำกว่าแถวแถวโซน สี่สิบห้า หน่วยของ อาร์ เอส ไอ นะ แต่ว่า high เขาเนี่ยยกละ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า high เขายกแล้ว อืม ลืมเช็ค Divergence ขออนุญาตกลับไปเช็ค Divergence นิดหนึ่ง การขัดแย้งกันมีอะไรเกิดขึ้นไหม ยก ยก ยกฐาน โอเค ยก high อืม โอ้ ยัง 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 ของ Bitcoin ยังครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงเดิมไม่มีอะไรมาก โอเค ของ Ether เป็นไงบ้าง อี ที เอช Ethereum โอเค ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ ยังไม่เกิด Divergence กัน High ยก High โอเค ยก low ยก low ยก low นี้ low ลง โอเค ไม่มีอะไร ได้ครับ โอเค เอดากับ Ethereum แล้วก็ Bitcoin ยังไม่มี Divergence จ๋าๆนะครับ ใน Time Frame สี่ชั่วโมง ส่วนการเย่ง หาก เอดาเย่งครับ ก็จะมีต้านแถวๆนี้ ทำไมถึงเป็นแถวนี้ เพราะว่ามันมีเนื้อรับไว้เยอะครับ นะ เนื้อแถวนี้จะรับไว้ แล้วก็เส้น เอ็ม เอ ย่อแล้วเนาะ เส้น เอ็ม เอ สองร้อย ครับ ย่อมาน่าจะอยู่แถวโซนนี้ อืม เพราะฉะนั้น เปลี่ยนโซนสีเขียวให้ โอเค ประมาณนี้ครับผมของ เอ ดา มา โซลาร่าครับ โซลาร่าก็ถือว่าเป็นหนึ่ง chain ที่มีความน่าสนใจ หลังจากล่าสุดบอกจะทำมือถือ ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมเอาไปไปเอาดีทางด้านมือถือซะงั้น <laughs> หยอกๆครับ หยอกๆ มา โอ้โห อ่า โซลาร่าครับ ยังไม่ขึ้นไป test นะ ยังไม่ขึ้นไปทดสอบเส้น เอ็ม เอ เลย แปลว่าวันนี้อาจจะยังไม่เย่ง ความรุนแรงไม่ค่อยมีครับ ได้ งั้นขออนุญาตปรับโซนให้สำหรับการออกที่เร็วขึ้น อ่า หมายถึงว่าโซนที่มีความน่าสนใจในการออกนะครับ อืม โซนนี้ เหมือนเดิมครับ ลากมาจากเนื้ออดีตครับ แรงรับแรงต้านอดีต นะ ก็ดูโซนแถวๆนี้ครับ เนื้อมันเยอะ ก็เลยลากออกมา เพราะปกติแรงรับแรงต้านเขาจะกลับตัวพลิกไปพลิกมาอยู่แล้ว นะ โอเค ลากกรอบให้มันสวยงามครับ บางทีลากแล้วแบบมันไม่ มันไม่สมมาตรแล้วก็รู้สึกตะหงิดตะหงิดเล็กๆ อ่ะ ประมาณนี้ได้ โอเค สำหรับโซลาร่าตอนนี้ก็มีเส้นเทรนด้านล่างครับ คอยรับไว้อยู่ไม่ให้เขาล่วงนะ แต่ถ้าหลุดเส้นเทรนก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดที่อาจจะต้อง take profit หรือว่า stop loss หรือว่า trailing stop ได้หมด นะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่หนึ่ง ส่วนสัญญาณที่สองก็คือหลุดโซนสีเหลืองครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่มีความน่าสนใจในการ ป้องกันสินทรัพย์ของเพื่อนๆนะ อาจจะ stop loss trailing stop ก็ได้หนีออกมาประมาณนั้น อืม แจ้งอีกรอบนะครับ การวิเคราะห์กราฟวันนี้นะ ของทุกคลิปแหละของผม ไม่ได้เป็นการชี้นำในการลงทุนนะครับ จะเป็นการแค่มีความตีโซนในความน่าสนใจว่าโซนเนี้ยน่าจะป้องกันสินทรัพย์ได้ นะ โอเค เดี๋ยวผิดกลต อ๋อวันนี้ผมอ่านข่าวกลตด้วย เขาบอกว่ากลตเนี่ย เขาจะให้เหมือนกับว่าผู้ที่มีส่วน ประมาณว่า Exchange อ่ะต้องให้การสอนกับผู้ลงทุนด้วยเนาะ เออ น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าสมัยก่อนตอนที่เราลงทุนในคริปโตเนี่ย เราก็ต้องไปศึกษากันเอง แต่อันนี้เหมือนกลตจะเริ่มบังคับครับว่าทาง Exchange จะต้องออกคลิปหรือว่าอะไรที่ว่าเป็นการสอนนักลงทุนด้วย ก็อาจจะช่วยป้องกันให้ได้บ้าง เนาะ เพราะว่าการเข้าออกก็ต้อง ออกตามแผนด้วยนะครับ โอเค นะไหลกันไปไกล อ่ะ ประมาณนี้ ตอนนี้ครับของ Solana เนี่ยจะไปติดแถวๆโซนเส้น เอ็ม เอ อยู่ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นไป test ด้วย ไม่แน่ใจว่าเส้น เอ็ม เอ จะแข็งพอไหม โอ้ก็น่าแข็งนะ เพราะว่ามันมีทั้งเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ เอ็ม เอ สองร้อย เลยครับ ทั้งสองเส้น เมื่อไหร่ที่มีทั้งสองเส้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่แข็งพอตัว อ่า เพราะฉะนั้นก็รอ sideway อยู่ในโซนนี้ครับ ความรู้สึกตอนนี้ก็รู้สึกว่า Solana ยังไม่วิ่งนะ เดี๋ยวขอดู indicator หน่อย นะครับ โอ้ใช่เลยครับพี่เกียรติ Bitkub เนี่ยโดนเลยนะ ในข่าวที่ว่าการที่ว่ามี volume อันนี้อ่าต้องต้องขออภัยจริงๆ ผมอาจจะพูดเยอะมากไม่ได้เดี๋ยวโดน <laughs> นะครับ ก็เป็นการอ่านข่าวมาแล้วกันว่าเหมือนเหมือนกับว่ามีการยิง volume กัน volume ที่ว่าเป็น volume ประหลาดประหลาดหน่อยนะครับ เเดี๋ยวโดนเขาเล่น โอเค อาร์ เอส ไอ ก็มีการแตะ Bollinger นะ ของ Stochastic เอ้าไม่ใช่ของ Solana นะครับ มีการแตะ อืม ตุปัตตุเป๋ด้วยครับ Stochastic อาร์ เอส ไอ มีการตุปัตตุเป๋ ยังเลือกทิศทางครับ ถ้าหากว่ายืนเหนือเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ หรือ เอ็ม เอ สองร้อย ได้นะ ผมว่ามีโอกาสที่เขาพร้อมเหย่งอีกรอบหนึ่ง นะ อืม สัญญาณใกล้แล้วครับ เมื่อไหร่ที่เส้น เอ็ม เอ ซี ดี ตัดเหนือศูนย์เนี่ย ผมว่ามีความน่าสนใจนะ โอเค สำหรับ Solana โซนประมาณนี้ได้ครับ ก็ไม่ควรหลุดศูนย์ ไม่ควรหลุด สามสิบเอ็ดจุดแปด ดอลลาร์ นะครับ เนี่ย เนี่ยนี่ เนียโปรโตคอลเนาะ พาลาส เชนที่คนไทยชอบ นะไปวิ่งงานกันเยอะครับ มีอะไรไหมน่าสนใจวันนี้ก็ยังไม่ขึ้นไปทดสอบเช่นเดียวกัน วันนี้จะมีโซกับ อ่า เนียเนาะ ที่เราผ่านมายังไม่เจอการทดสอบ ยังไม่มีการขึ้น นะ ยังไม่ขึ้นไปรุนแรง โอเค อือหือ อ่าได้ครับ มีการปรับโซนให้เขาหน่อย เพราะว่าออกเร็วขึ้น มีการ ตั้งขยับ trailing stop กันได้ ขอเลขสวยๆ ไป สามจุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์ โอเคครับ เป็น stop loss ที่น่าสนใจครับ ใกล้ๆกับเส้นเทนที่เรา อ่า เส้นแรงรับที่เราตีไว้ของ weekly เนาะ เส้นสีฟ้า โซนแดงเดิมได้ครับ เพราะว่าเป็นการย่อเขาย่อแรงอยู่ละ แล้วก็โซนสีเขียวเนี่ย ขอปรับเพิ่มขึ้นให้ เพราะว่าถ้าหากเขาเบรกเส้น เอ็ม เอ เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้ครับ เขาน่าจะพุ่งแรงๆไปถึง เอ็ม เอ สองร้อย รอบหนึ่ง อืม เอ็ม เอ สองร้อย กำลังย่อลงมา อ่ะ โซนนี้ครับ ได้ นะ ถ้าหาก ทิศทางเขาดีเนี่ยเขาจะยิงเปี้ยง แล้วก็ sideway ส่วนถ้าหากว่าเป็นตรงการ sideway แบบไม่ได้ดีเกิน ไม่ได้แย่เกินไป เขาก็จะ sideway อยู่ในโซนนี้ให้ได้ เส้น เอ็ม เอ เนี่ยแหละจะเป็นตัวพิสูจน์ครับ ถ้าหากว่าเส้น เอ็ม เอ ย่อลงมาเรื่อยๆแล้ว ราคาโดนกดเนี่ย อันนี้ทรงไม่ค่อยดี <laughs> แต่ถ้าหากว่าราคายิงขึ้นแล้วก็พยายามยืนเหนือเส้นให้ได้ ถือว่าเป็นสัญญาณที่น่าสนใจ นะ โอเคครับ indicator ก็คล้ายเพื่อน คล้ายกับเพื่อน ตอนนี้ทรงหลายๆตัวคล้ายกัน ยังไม่มีการจัดจ้าน ไม่มีการที่ว่าแหกกฎเท่าไหร่ นะ ขอ SAND สักหน่อย รู้สึกว่า SAND เนี่ยเริ่มจะใกล้มีข่าวดี นะครับ ก็จะมีการประกาศ การเปิด Alpha Pass Season สาม เร็วๆนี้ นะ เดี๋ยวถ้าเขาเปิดเดี๋ยวเราจะพาเล่นเกมกันนะ ไปดูเล่นเกมเดี๋ยวพาพี่หลุย พาพี่หลุยมา cast เกมกัน <laughs> โอเค โอ้โห อ่าที่โอ้โห เพราะว่าเขายืนเหนือเส้นได้แล้วนะ เขามีการเบรกเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ เอ็ม เอ สองร้อย ได้นะครับของแซน แล้วก็วันนี้ได้คุยกับเพื่อนๆใน YouTube ด้วย เขาบอกว่าจบ wave สองหรือเปล่า เขาถามผมเนาะ ผมก็เลยลองตีโซนฮะ อ่ะลองตี Fibo แต่ว่าขอออกตัวก่อนเลยนะว่า Fibo ผมไม่แม่นมากเท่ากับการตีโซน เพราะว่า อ่าทางฟิโบนัชชีเนี่ยมันจะต้องเป็นเกี่ยวกับ Elliott Wave อ่า Elliott Wave นะครับ ผมไม่ค่อยได้ Elliott Wave แต่ว่าลักษณะการตีครับ ตีจากล่างสุดไปหาบนสุดในโซนที่มีความน่าสนใจ แล้วก็อันนี้ก็คือได้โซนมาแถวๆ แปดสิบแปดจุดเจ็ด เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ Fibo ก็ถือว่าเป็นโซนที่ดีแล้ว ในการที่ว่าจะจบ wave นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาลงมาถึง เก้าสิบสี่จุดสอง ด้วยนะครับ เนี่ยเกือบจะ เก้าสิบสี่จุดสอง เพราะฉะนั้นแล้วขึ้นเถอะ <laughs> เชียร์เขาอีกแล้ว ขึ้นได้แล้ว แล้วก็สำหรับแซนเรากาวทรงไว้นะฮะ เรากาว Cup and Handle ไว้ ซึ่งตอนเนี้ยอาจจะไม่ใช่ทรง Cup and Handle อ่า Cup and Handle แต่อาจจะเป็น Double Top พาดู พาดู อืม ก็ยังเข้าอยู่นะ อืม เนี่ยฮะ ที่เรากาวกันไว้ ปึ๊บ เสร็จแล้วตรงนี้แหละ ที่เขาจะพร้อมเบรกขึ้นยิงเปี้ยงขึ้นมาแถวๆโซนด้านบนฮะ หรือ triple top ไปเลยนะ ถ้าหากไม่ผ่านจริงๆ รอบนี้ขึ้นมาสัมผัส รอบนี้ปุ๊บ ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านก็ผมว่ามีนักลงทุนน่าจะเริ่ม take profit ละ เพราะว่าการก็นับหนึ่งนับสองเนาะ พอนับสามแล้วมันไม่ได้มันก็กลัวกันนะครับ อ่า แต่ว่าเราจะมีโซนเสมอนะ เราจะเล่นตามโซน ก็จะออกได้ปลอดภัยขึ้นนะครับ โอเค มา กลับมาที่แซน วันนี้มีการเหย่งขึ้นมารุนแรงพอตัวครับ ถ้าหากยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ และ เอ็ม เอ สองร้อย ได้ น่าจะมีโอกาสเหย่ง โอเค วันนี้ก็ stop loss แถวแถว หนึ่งจุดศูนย์หก ดอลลาร์ครับ Sandbox เป็น stop ที่ออกเร็วขึ้นนิดหนึ่ง เพราะว่าถ้าหากว่าเขาหลุดลงมาเนี่ย เขาอาจจะไป sideway อยู่แถวๆโซน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ได้ เพราะฉะนั้นถ้าออกก่อนแล้วเราค่อยไปช้อนด้านล่างก็มีความน่าสนใจนะ โอเค โซนสีแดง โซนสีแดงปรับขึ้นมานี่ อืม น่าจะต้านเขาไว้อยู่แถวๆโซนนี้ให้ได้นะครับ โอเคครับ กาวเขียวเหมือนเดิมครับ เพราะว่ายังยังชอบทรง Cup and Handle ของเขา ถ้าเขาเบรกเส้นเส้นกดสีฟ้านี้ได้ด้วยเนี่ย ก็มีโอกาสครับ อืม แต่ว่าการขึ้นของเขาอาจจะไม่ได้ขึ้นแบบเปี้ยงแท่งเดียวสี่ชั่วโมงแล้วขึ้นขนาดนี้ ยากอยู่นะ ยากอยู่นะครับ อาจจะขึ้นประมาณนี้ เปี้ยงขึ้นมา อ่ะ ไซด์เวย์เล็กๆ เราขึ้นมานี่ก่อน เราค่อยขึ้นไปถึงนี่ ทำไมถึงติดตรงนี้ นี่ ไฮเดิมครับ ป๊าด นี่ ไฮเดิม แถวๆนี้ก็ไฮเดิม อ่า เขาจะติดกันไว้แถวๆไฮเดิมครับ อ่า แต่ว่าเขามีทรงที่เรากาวไว้ว่าครับ and handle โอเค ประมาณนี้ครับของ Sandbox ครับ หนึ่งจุดศูนย์หก ดอลลาร์ AVAX อืม AVAX มีการขึ้นมาทดสอบเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีการขยับได้ครับ ขยับให้เข้าและออกได้เร็วขึ้น อืม อ่า โอเค แถวเนื้อนี้ได้ครับ น่าสนใจ ขอเลขสวยๆไป โอเค ตัวนี้มันจะมีเนื้อครับของอดีตด้วย แถวๆช่วงวันที่ สามสิบ แล้วก็มีล่าสุดก็เมื่อวันที่ สี่ ตอน เจ็ดโมงเช้า ถึง สิบเอ็ดโมงเช้าที่ควรจะเป็นเนื้อที่จะรับไว้ให้อยู่นะครับ ก็จะทำให้ AVAX เขาจะมีโซนต้านเขาไว้ โซน stop loss แล้วกัน ในการที่ว่าป้องกันความเสี่ยงที่น่าสนใจก็คือ สิบหกจุดสอง ดอลลาร์ อืม โซนนี้น่าสนใจครับ indicator ว่ายังไงบ้าง ก็มีการยก high เหมือนเดิมครับ ยก high ยก low อยู่ อืม Stochastic สูงจัง Stochastic เขาสูง แต่ยังไม่มีสัญญาณในการกลับตัวลงนะ อืม AVAX Daily สองแท่งเขียว สามแท่งเขียวเหรอ ขออนุญาตกลับไปดู อี ที เอช หน่อย อืม อ๋อ โอเคครับ ทรงเขียวเหมือนกันเนาะ มี Ethereum ก็สามเขียว Solana สามเขียวในตอนนี้นะ AVAX ก็เริ่มสามเขียวแล้วครับ แต่ AVAX จากที่เราดูมาตั้งแต่อดีตยังไม่วิ่งนะครับ นะ ยังไม่วิ่ง ไม่แน่ใจว่าจะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจไหม แต่ว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเหรียญที่เคยได้สมญานามว่า Next Solana นะ แหม พูดถึง Next Solana นึกถึง Next Ethereum อีกแล้ว <laughs> สมญานามของ เอ ดี เอ เนาะ อ๋อ Ethereum Killer <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับของ AVAX BNB เหรียญสุดท้ายวันนี้ครับ ก็ติดเหมือนกัน อืม BNB เริ่มแข็ง ปกติเวลาตัวอื่นๆนะฮะ มีการสัมผัสเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วเขาจะย่อลงมาห่างหน่อย อ่ะ เดี๋ยวพาเปิดดูครับ อย่างเช่น Ethereum เห็นไหม จะมีระยะ เอ ดี เอ ด้วย มีระยะ แต่ BNB รู้สึกว่าเหมือนกาวเลย ชนปุ๊บติดปั๊บนะ ติดเหนียวเลย โอ้โห อืม ป่าซีซี่แกมีข่าวดีอะไรไหมเนาะ เพราะว่าล่าสุดแกก็จะทำ เอ็น เอฟ ที กับโรนัลโดหนึ่ง แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเซเลบของ TikTok ที่ว่าจะเป็นชายผิวสีเนาะ แล้วก็ที่ทำมือแบบอาจารย์อะ ที่เราเรียกอาจารย์ <laughs> เออ ทำมือแบบอะไรเรื่องแค่นี้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะทำ เอ็น เอฟ ที กัน ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ Binance อาจจะมีการกระเตื้องขึ้นบ้างเล็กน้อย ก็วันนี้โซนสีเหลืองมีการขยับขึ้นได้ครับ เพราะว่าหากเขายืนเหนือเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้ ใน time frame สี่ชั่วโมงถือว่าเป็นโซนที่น่าสนใจ แล้วก็สำหรับการออกวันนี้ stop loss ที่น่าสนใจครับ ก็แถว สองร้อยสิบสามจุดสอง ดอลลาร์นะ มีความน่าสนใจครับในการที่ว่าควรจะป้องกันสินทรัพย์ให้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะ โอเค เส้น เอ็ม เอ ย่อลงมาได้ครับ โซนนี้ได้ครับ สองร้อยสิบสามจุดสอง ดอลลาร์นะครับ BNB ส่วน Indicator คล้ายเพื่อน อ่า คล้ายกันไปหมด อืม สัญญาณที่หนึ่ง อ่ะ สัญญาณที่สอง ใกล้แล้วนะ BNB ใกล้แล้วนะ เพราะว่าการเข้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ตาม เอ็ม เอ ซี ดี เมื่อมีการ cross กัน ถือว่าเป็นหนึ่งในสัญญาณนะ แล้วก็เมื่อไหร่เหนือศูนย์ก็อีกหนึ่งสัญญาณนะครับ ขอ Daily สักหน่อย โอ้โห Daily ถ้าปิดแท่งดีๆหนาๆเงี้ย สามเขียวเลยเนาะ T White Soldier ครับ ขึ้นเขียวสามแล้วนะ เป็นสัญญาณในการกลับตัวขึ้น Daily ทำไมดูสวยจัง <laughs> เหนือเส้น เอ็ม เอ สิบสี่ ครับ Daily Daily มีการใกล้จะ cross กันของ เอ็ม เอ ของ Stochastic ด้วยนะ เอ็ม เอ ซี ดี ก็มีการเพิ่มของ Volume ด้วยนะครับ อืม BNB รู้สึกแข็ง ขออนุญาตเช็ค BNB กับ Bitcoin สักเล็กน้อย นี่ไง ไม่แข็งได้ไง อ่า อันนี้ผมพามาดูในเป็น อ่า Bitcoin เทียบ BNB อ่า BNB เทียบ Bitcoin นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนเนี้ยใกล้จะทำ all time high อีกรอบหนึ่งละ แข็งนะ BNB แข็งมาก ต่างกับ อี ที เอช ครับ เพราะว่า อี ที เอช ก็โดนโจมตี นี่ครับ อันนี้คือ Ethereum เทียบ Bitcoin นะฮะ ก็มีการย่อลงมา อันเนี้ยไม่ค่อยแข็ง โซก็ยังนะ ไม่เหมือน BNB อ่า แต่ว่าเราดูภาพเล็กลงมานิดนึงแล้วกัน ตอนนี้ก็แซนก็พยายามอยากจะขึ้นนิดนึง โซ โซยัง โซยัง <laughs> โซยัง Ethereum ก็ยังครับผม ยังไม่ขึ้นเนาะ มาติกล่ะ มาติกก่อนหน้านี้เหมือนมีข่าวดีเล็กๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้ครับผม มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ สามารถเปิดไมค์คุยกันได้นะ อ่า ครับผม ระหว่างนี้ขอจิบน้ำสักนิดหนึ่งฮะ ก็สำหรับตลาดวันนี้ครับ ก็อยากจะให้มีความ สวยๆสักหน่อยครับ ถ้าปิดดีๆพรุ่งนี้ได้เนี่ย ก็ถือว่าดูดี ส่วนการประกาศเฟดนะฮะ ก็ปลายเดือนนี้ มีให้ระทึกกันอีกแล้ว ไปพาไปดูตารางปฏิทินเฟดครับผม ปึ๊บ วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นวันที่เฝ้าระวังกันอีกแล้ว ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แต่ว่าลักษณะของกราฟจะมาก่อนข่าวก็ช่วงวันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบ น่าจะเริ่มเห็นละ ว่าทิศทางจะมีอะไรที่ว่าการสะบัดรุนแรงไหม อะไรยังไงนะ อืม ก็ช่วงก่อนประกาศเฟดก็ให้ทับมือกันไว้นิดหนึ่งก็ดีครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ อ่ะ ปิดท้ายด้วย Bitcoin Bitcoin มีสัญญาณอะไรเพิ่มเติมไหม ยังไม่มีครับ อืม โอเค ก็ออกแนวเป็น sideway ครับ ยังไม่มีสัญญาณในการกลับตัวแบบ รุนแรง ออกแนว sideway มีความไซ sideway up เบาๆ เพราะว่า indicator เริ่มมีการตัดกันแล้วก็ทิ้งห่างอยากจะขึ้น นะ แต่ก็มีโซนของเขาอยู่ครับผมเล่นตามโซน โอเค ประมาณนี้ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมตัดปิดคลิปก่อนแล้วกันเนาะ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่เข้ามารับฟังรับชมก็หวังว่าการวิเคราะห์กราฟในวันนี้จะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝากหลงๆไปเพจ CryptoSai ครับผม ไปกดไลค์กดติดตามซะหน่อยนะฮะ เป็นกำลังใจให้แก่กัน <laughs> โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับผม ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ นะครับ โอเค ขอบคุณครับ ฝันดีครับ